สวัสดีค่ะพ่อแม่มื้อนี้หนูค่ะ มานาเป็นนะคะผม วันนี้ก็มานานะคะ กับน้องหมา น้องหมา กลัว เอามันมานำบ่มีผู้ใดอยู่เรือนค่ะพ่อแม่ โอ๊ย เขาหนูนี่มีแต่หญ้า อันนี้สิเป็น โอ๊ยมันก็เห็นว่าเพิ่นเฮ็ดทางใหม่ หนูนั่งอยู่หลังรถค่ะ หนูนั่งอยู่หลังรถ เออ แม่สิถอยรถบ่ อุ้ย ตาย้านแท้ กลัว มันย้านมันสั่น <laughs> เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เอาน้องหมาขึ้นรถมาด้วยนะคะ มันมักค่ะเว้ยแม่มันมักแบบอันนี้บ่ได้บังคับเด้ <laughs> บ่ได้บังคับเด้แต่ว่ามันมักแฮงเด้ อันตอนแรกเนาะหนูบ่ได้อุ้มมัน บัดนี้ ย่างรถพอรถออกเนาะย่างเข้ามาหาเรา ย้านหลายเอ้าทางคือเป็นจั่งซี้ จอดนี่บ่ มึงว่าซั่น เป็นไรลูก <laughs> เอาจอดแล้ว ตามสบาย อันตัวนี้อันนะ อันนี้ชื่อ แลมโบ้นะครับเอาไปแล้ว เอาเก่งหลาย เก่งหลาย ตกเด้อตกเด้อ ตกเด้อ
ได้มีดได้แม่นี่ค่ะ
โอ้โอ้โอ้บาดซะเนาะ <laughs> เอา
เดี๋ยวว่านี่แม่ว่าเดี๋ยวกัน
มานี่มานี่ นี่ถ่ายคลิปไปเลยนี่ คลิปแรกคลิปแรก
โอ้
คลิปนี้เบิ่งหน้าหนูไปก่อนเด้อค่ะพ่อแม่ <laughs> จอดรถนี่เตะ
ก่อนหน้าแล้วเยอะ นั่น
จอดนี่ก่อนแต่มันแดดมานี่
แม่เขาเฮาคือบ่งาม
ตัวสาไปแล้ว
โอ้ยแม่ เขาหน้าโคก มันคือเป็นแนวนี้ตกเด้อตกเด้อเอา เอา
เห็นมางามหรอก
ของนั่นนี่เล่นเล่นบวก นี่ เล่นนี่หนีเลย
บ่ใจอะ บ่ใจคือเก่า
เอาลงเลยอุ้มลงเลย
ประสาทไปพูดพุ่นเด้
เอาแม่
จ้ะ
อุ้มมันลงได้แม่ โอ้ หัดทองมัน สิย่างไปไสหรอ กล้าไปไสอยู่ติ เขาป่านี่นำหาบ่เห็นเด้ สิบ่ฮ้องอยู่บ่
อุ้ยต้นนกไทยยกได้บ่
อันเพิ่นเฮ็ดถนนนี่เป็นของบ้านใดนี่
แขนหนึ่ง
ดูหน่อยตำบลดูหน่อย
เด้ เพิ่นคือฮู้จักเฮ็ดวะ
งามบ่
ตำบลดูหน่อย
เพิ่นคือฮู้จักเฮ็ดซั่นเด้
คุณแม่เห็นไฟบ่
คุณเด้บ่
มีอันนี้พร้อม
ไฟ โซลาร์เซลล์
ย่ามขึ้นหงอย่างนี้
ตะกี้บ่มีเลยค่ะ บ่ตะเฮ็ดเป็นบ่นี่
อันนี้คือทางมาหน้าว่าซั่น
แม่นเฮ็ ดว่างเดือนที่แล้ว
ทางมาหน้าหนูตอนนี้เจริญแล้วค่ะพ่อแม่
เฮ็ดเดือนที่แล้วว่า เดือนที่แล้วว่า
เจริญ ย้อนบ้านเพิ่นเฮ็ด <laughs>
อบตเด่น
เพราะว่ามันเป็น
หน้าเข้าไปทางเขตอบตนะ
เขตของเพิ่นเนาะ
ทางผู้นี้เขตว่าสี ตรง อันนี้เขตอบต
ถ้าย่างเข้าป่าเนี่ยคือบ่รอดเด้
เฮ็ดอย่างเดียว
เยี่ยมขี่รถไปเบิ่งเพียงก่อน
เฮ็ดหลอนอย่างเดียวไป
น้องเน <laughs> มันเรียนไปนำหน่อยเรียมเนาะ
เอาสารมาส่ง
นั่งนี่ได้บ่
เอาก็แดด เดี๋ยวก็ได้ยับรถอีก
เอาสารลงไปเลยสารไปหุ่น
เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน
เออ ยางมันข้างเลย หา
เว้นมัดขึ้นหัวแล้วล่ะบ่
นะ
คือคันหัวแท้ มันขึ้นเร็วปานนั้นอยู่บ่
เอา
อย่าว่าเรื่องหมวกอีมองเถอะเว้ย
ใช่อยู่ติ อยากกินอ้อยวะแม่
กินลาไปเลยประสาทมันประสาท
บอกอีมองอะไรพุ่นแหมไม่เรื่องแหม
เนี่ยกินผสมกัน
ใช่ล่ะ เอาบักน้อยไปใส่แล้ว บักน้อย
ไปแม่สูติ
อืม
ฮะ
หาย ใช่
แล้วไม่ใช่หรอก อันนี้สารลงย้อนลงก่อนสารลงเพิ่มมันเลี้ยงไป ไหวหมดเลยลงเขายังผลลง
รู้ขึ้นมาถึงแต่ หมุยหมงผ่านตาแล้วไปบ้างไว้
ไปที่เด้อล่ะ ทำไมนั่นล่ะ บอกนี่ มันก็เลยมันเดียวมาถึงนะ
ถือเอาว่านี่
เนี่ย
จีบน้องคนหลายๆยังมาถือเอา เดี๋ยวนะ เอายกไปแม่นี่ ยกขึ้นก่อน ยกก็มิดเลย โอ้ยมันไอ้หลาถิ่มลงเลยโอ้ยมัน ถือแล้วคุณต้องว่าจะคนลง
นี่มีอ้อยด้วยนะคะโอ้ยแม่ล่ำบอกไงสองล่ำ
น่าจะผ่านง่ายกว่าคนไปท่ายคน
แม่น ที่อันที่ไปอันเห็นโคราชวันที่หาว่าหั่นนี่
ตัดอ้อยรถหนึ่ง
เพื่อเอาใส่ได้แม่รถตู้
ใช้ถุง ตัดเป็นท่อนใช้ถุง
อ๋อตัด
ใช้ถุงปุ๋ย
ตัดเป็นท่อนซ้ำนี่เห็นบ่
ใช้ถุงปุ๋ยเลย
นี่หนูลงมาแล้ว วันนี้หนูไม่แต่งหน้าเพราะว่า มีซอเขียนคิ้วหมด เก็บไปเลยดีกว่า เดี๋ยวคลิปนี้หนูขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะพ่อแม่ คลิปหน้าหนูก็สิ ลง เกี่ยวข้าว นะคะเดี๋ยว เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ